รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
สวัสดีครับผู้ชมครับนี่คือรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะครับรายการที่จะทำให้เกษตรกรไทยก้าวไกลสู่ตลาดโลกด้วยวิถีของเกษตรอินทรีย์ครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบรับประทานอาหารในเมนูผักเนี่ยนะครับหนึ่งในเมนูนั้นจะต้องพลาดไม่ได้ ซึ่งมีขายตั้งแต่ร้านอาหารแบบริมทางจนกระทั่งขึ้นเหลาหรูๆเลยนะครับก็คือผัดยอดผักซโยเต้ งงกันดีเรียกชื่อนี้นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือผัดยอดฟักแม้วนั่นเองครับผักชนิดนี้มักจะปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นโดยเฉพาะภาคเหนือของเมืองไทยนะครับแต่วันนี้ครับไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือแล้วที่นี่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็มีฟักแม้วนะครับและที่สำคัญที่นี่มีทั้งแบบ เก็บยอด แล้วก็ ลูกของฟักแม้วด้วย2อย่างเลยคนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือเจ้าของไร่ครับ น้าปาเดี๋ยวไปคุยกันฮะกำลังเก็บยอดกันเพลินเลย น้าปาสวัสดีครับใช่ไหม
สวัสดีครับ
น้าปาเห็นน้าปาไหม
ครับผมนี่แหละครับ
<laughs> จะถามทำไมก็เจอตัวกันแล้ว
เอ่อ
อ๋อก็ลุ้นอยู่ว่าใช่คนไหนปลอมมีการปลอมตัวมาหรือเปล่า
อ๋อ
น้าปานี่คืออะไรอยู่ในช่วงกำลังเก็บเลย
ครับอันนี้ก็มันก็ตัด
อันนี้คือใช่ไหมที่เขาเรียกกันเซโยเต้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อันนี้ป่ะหรือว่าฟักแมวเนี่ยนะ
อ่า ฟักแมวนี่แหละครับ
เดี๋ยวผมสงสัย ทำไมแตกต่างจากที่อื่นผมเห็นรอบข้างเขาเป็นมันสำปะหลังหมดเลยนะ
อ๋ออันนี้ มีน้ำไงครับ พวกนี้ต้องมันปลูก
มีน้ำ
ทั้งหน้าแล้งด้วยไง
อ๋อแสดงว่าพื้นที่นี้เหมาะกับการปลูก ฟักแมวเพราะว่ามีน้ำ แล้วอากาศมันมีผลไหมเพราะส่วนใหญ่ผมเห็นเขาปลูกกันแถวภาคเหนือนะผักพวกนี้
อ๋ออากาศมันก็มีผลครับมันจะชอบอากาศเย็นครับอากาศหนาว
อากาศเย็น ที่นี่หนาวขนาดนั้นเลยฮะที่จะปลูกได้เหมือนเหนือเลยเหรอ
ก็ เดือนนี้ก็ตอนเช้าๆก็ประมาณสัก8 องศา9 องศาได้ครับ
โอ้ อ๋อ 8-9 องศาก็คือโอ้ได้เลยอุณหภูมิได้เลย ตรงนี้ของน้ำปลาคือเป็นฟักแมวแล้วเมื่อก่อนน้ำปลาเคยทำเหมือนเพื่อนบ้านไหมผมเห็นมาเห็นมีมะเขือเทศมีผักกาดมีมันสำปะหลังอะไรด้วย
อันนี้ยังไม่เคยปลูกครับพวกผักกาดไม่เคยปลูก
อ๋อไม่เคยทำเลยฮะ
ครับ
ทำไมไม่คิดจะเริ่มทำเหมือนคนอื่นเขาล่ะ
มัน ฉีดยาเยอะไง
อ๋อ
มันเราสู้ไม่ไหว
หมายถึงตัวเราร่างกายเราดูว่าเรื่องของทุนทรัพย์เรื่องอะไรด้วย
ครับร่างกายเราไม่ไหว
ดูทุกอย่าง
ครับมันก็ทุกอย่างแหละ
อ๋อคือเราไม่อยากไปยุ่งกับสารเคมีเพราะว่าทั้งร่างกายทั้งเงินลงทุนทั้งอะไรพวกนี้มันหมดเลยอ๋อก็เลยเริ่มกับฟักแม้แล้ว เอาแล้วงี้แสดงว่าอันนี้ไม่ต้องใช้พ่นยาอะไรอะฮะ
อ๋ออันนี้เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับ
อ๋อคือหาได้ง่ายๆเลยต้นทุนก็ต่ำด้วย
ครับครับ
ก็คือดูแลเขาปกติแล้วเนี่ยมาลงแมลงไม่มี
มันไม่ค่อยมีแมลงกวนหรอกครับนี่มันจะอยู่เหมือนธรรมชาติแหละมันจะไม่ค่อยมีอะไรกวนเท่าไหร่
อ๋อเหรอฮะ แปลงฟักแม้วของน้ำปลานี่คือวิธีการดูแลทำให้ยอดออกมางามนี้ทำยังไงครับ
อ๋ออันนี้ก็เขาใส่ปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากเลือดปลา
ฮะจริงใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ทำไมเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากเลือดปลาทำไมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างอื่น
เพราะมันทำให้ดินซุยดินร่วนแล้วมันหน้าดินไม่แข็งด้วยครับ
มันดีกว่ายังไงฮะ อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนดินที่นี่ไม่ค่อยดีอะฮะหรือยังไง
ครับจะเป็นดินแข็งๆหน่อย
อ๋อเหมือนที่เขาปลูกไอ้มันสำปะหลังกันดินมักจะแบบแข็งๆขาวๆไงใช่ไหมฮะก็คือส่งอันดับแรกคือส่งผลดีต่อดินแล้วกับพืชมี
ครับ ครับ แล้วมันจะสีมันจะเขียวดีด้วยสีมันจะเข้ม
อ๋อคือใบจะแข็งแรงแล้วก็สีเขียวสดเลยใช่ไหมฮะใช้ตอนไหนบ้างครับปุ๋ยที่เอามาใช้เนี่ยครับ
ครับ ครับ ก็ส่วนมากก็จะเดือนหนึ่งก็จะใส่ทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่คือพอเรา ดูแลดินดี ดินก็ดูแลต้นไม้ของเราดูแลพืชของเราให้ออกมาเป็นยอด
ครับ คือ
งดงามอย่างนี้
ถ้าดินเราไม่แข็งแล้วก็ระบบรากเขาก็จะ หาอาหารได้สะดวกเดินสะดวก รากจะเยอะ
อ๋อ แสดงว่าก็ไม่ต้องอะไรเลยคือในดินก็มีอาหารรออยู่แล้ว
ครับครับ
พอใส่ปุ๋ยดีๆเข้าไป ก็ทำให้ดินฟูดินซุยขึ้นรากของฟักแม้วก็จะหากินอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตก็จะออกมา
ครับ ก็จะ
แบบนี้เลยงอกงามอวบ
งอกงามเจริญเติบโต
รายได้ก็บานตามยอดเลย เห็นอะไรในฟักแม้วถึงตัดสินใจเปลี่ยนจาก พืชผักที่เหมือนคนอื่นมาเป็นฟักแม้ว
ก็คือเราจะมีรายได้ตลอดไง ตลอดคือ3 วันวันที่สี่เราก็ตัดทีหนึ่ง4 วันตัดทีหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอด
ครับมันจะ ครับจะได้หมุนเวียนอยู่ได้ตลอด
ไม่เหมือนมันสำปะหลัง
ครับ
ปีละครั้งใช่ไหมมันสำปะหลัง
ปีละครั้ง
อ๋อเปลี่ยนมาแล้วมันได้อย่างที่คิดไหมครับอย่างที่เราได้ข้อมูลไหมว่า3วันสิรายได้มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มัน อ๋อมันก็พอได้ครับ
พอได้นี่คือ มันพอได้สักขนาดไหนนะครับว่าพอได้ส่วนใหญ่เนี่ย
พอได้มันก็ ออกทีนึงก็ประมาณ 700-800 โล ตัดทีหนึ่ง
700-800 โลราคาก็โลละ2 บาท ปฏิเสธสิผมก็โอ้โห ช่วงนี้ราคาดีไหมฮะ
ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่20 บาท
โอ้ยก็ได้เยอะอยู่นะ เที่ยวทีนึงก็เป็นหมื่นอยู่ เรียกความนิยมในการปลูกฟักแม้วในพื้นที่ทองผาภูมิเยอะไหมครับเพิ่มขึ้นไหมฮะจากตั้งแต่แรกที่เราเริ่มกัน
ก็ มีเพิ่มขึ้นอยู่ครับ
มีเพิ่มขึ้น
ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ได้ไปเยี่ยมชมของคนอื่นเขาไหมเขาดูแลเหมือนเราไหมเช่นเขาใช้ยาฆ่าแมลงไหมเขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ธรรมดา พวกยานี่ก็ใช้ก็จะส่วนน้อย
อ๋อแสดงว่ามีคนใช้
ก็มีใช้เหมือนกัน
อ๋อแล้วมันแตกต่างจากเราไหม
ที่ดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่าไม่แตกต่างนะ ใช้แล้วมันก็ไม่แตกต่างก็ไม่ใช้เลยดีกว่า ประหยัดต้นทุนด้วย
แล้วมันปลอดภัยทั้งตัวเราเองแล้วก็ส่งยันถึงผู้บริโภคเลยใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วอย่างคนงานเรามานี่มีเด็กๆเด็กๆด้วยเราก็ไม่ใช้เลยดีกว่า
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะใช้ทำไมใช่ไหมสารเคมีและที่สำคัญครับก็คือ นี่คือไม่ได้ใช้สารเคมีในการดูแลเลยแต่ดูยอด และที่สำคัญไม่ใช่หน้าฝนใช่ไหมฮะถ้าหน้าฝนคือยอด
ครับถ้าหน้าฝนมันจะเยอะกว่านี้อีก
จะเยอะกว่านี้แต่นี่แค่เห็นก็เอาเรื่องอยู่นะครับก็คือเพราะว่ายอดใหญ่มากเกือบจะนิ้วก้อยผมเนี่ยแล้วก็
เยอะแล้วก็ยอดใหญ่ด้วย
ปริมาณยอดถือว่าเยอะครับเพราะว่ามีการแอบเก็บไปหน่อยนึงแล้ว <laughs> เรามาสายไปนิดนึงแต่นี่เขาก็ยังเก็บกันอยู่
นี่เพิ่งเก็บได้2 วันไง
อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด
ครับธรรมดาได้เว้นวันตัดก็อีก2 วันมันก็จะเยอะกว่านี้
พี่นปาเขาบอกว่าให้ระวังด้วยถ้าตัดไม่ดีมันจะบาดนิ้วเอานิ้วขาดเลย <laughs> ดูสินิ้วขาดเลยอ่ะ กล้าเล่นนะ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอ
กลับมาอยู่กันต่อกับขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะครับ ตอนนี้ กระบวนการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแพ็คแล้วก็เตรียมส่งตลาดน้าปาคือปริมาณในการแพ็คแต่ละวันนี้เยอะไหมครับ ที่จะเอาไปส่งเนี่ยฮะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะเหมือนกันประมาณได้ไหมฮะกี่กิโล
ครับบางเที่ยวก็รวมของลูกไร่ด้วยก็2 ตันก็มี
โอ้ยเยอะจังเลย น้าปาคือเวลาเก็บเกี่ยวคือทั้งยอดแล้วก็ผลคือเราจะมาแพ็คอย่างนี้ แต่ผลนี่คือจะใส่ถุงใช่ไหมฮะ
ครับจะใส่ถุง
ราคาผักอาจจะเป็นยอดก่อนที่เคยราคาดีสุด ที่ได้มา
ก็ เคยได้ถึง27 บาทครับต่อกิโล
27 บาท
ครับ
แล้วถ้าลูกนะครับ
ถ้าลูกนี่
ลูกมัน
ส่วนมากลูกไม่ได้ไปส่งเองเขามารับที่บ้าน
อ๋อโอ้งั้นสบายกว่า
ถ้าเป็นลูกเขาจะมารับที่บ้านเลย
แสดงว่าลูกนี่เป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่าสิเพราะขนาดถึงมารับเองถึงบ้านเลยหรือเปล่าฮะ
ก็ เดี๋ยวนี้ก็ โลละ6 บาท ก็ดีกว่าปีแล้วครับลูกนะปีแล้วได้
อ๋อแสดงว่าแนวโน้มลูกดีขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าช่องทางทางการตลาดในการทำคือยอดอะทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่ลูกนี่แสดงว่ากำลังก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับคือคนเริ่มรู้จักเยอะ
อ่าเริ่มกินเป็น
ไอ้ ปีแล้วไม่ค่อยได้ขายด้วยลูกมัน เขาจะสั่งเอาทีละน้อยเพราะว่าเขา
อ๋อ
คนยังไม่นิยมกันไง
อ่าฮะ
บางคนก็ยังไม่รู้จัก
ครับคิดว่าเป็นอะโวคาโดหรือว่า
บางคนเห็นว่าเหมือนฝรั่งเขาว่างั้น <laughs> เออฝรั่งไร้เม็ดเขาว่า
ฝรั่ง ฝรั่งไร้เมล็ดเหมือนมากคุณผู้ชม อ๋อแต่ปีนี้คนเริ่มรู้จักมากขึ้น
เออ แต่ปีนี้เยอะ ครับ
หักลบค่าแรงค่าขนส่ง
อ่า
เป็นไงบ้างรายได้
ก็พอได้ก็พออยู่ได้เรื่อย
<laughs> แหมขายรอบละตันสองตันเนี่ยนะอยู่ได้เรื่อยๆถือเอางี้เอาใช้คำว่าดีไม่ดีถือว่าดีมากไหมถือว่าดี
ๆเออ
ดีไหมกับ
ก็ถือว่าดีครับ
ถือว่าดีเลยนะหลังจากที่หักต้นทุนแล้ว
แล้วมันดีกว่าเราทำอย่างอื่นไง
อืม
เพราะว่าเราทำได้เรื่อย
ครับ พอจะบอกได้ไหม <laughs> รอบๆหนึ่งเหลือเงินเท่าไหร่ประมาณ
ๆประมาณเหรอ เดือนหนึ่งก็ น่าจะอยู่สัก5-6 หมื่นนะ
กำไร
ครับ
อ๋อโอ้
ถ้าช่วงเยอะๆนะถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ย
อ่า เออซึ่งผมว่ามันก็โอ้เดือน50,000-60,000ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วอย่างนี้คือ ตั้งแต่และเวลาในการแพ็คนี่คือเราจะเก็บไว้นานไหมหรือว่าแพ็คปุ๊บแล้วต้องรีบส่งเลยฮะ
เออแพ็คเสร็จแล้วก็ส่งเลยครับ
อ๋อต้องส่งเลยใช่ไหมเพราะ
นี่รถเขาก็จะลงเย็นนี้เลยแหละ
อ๋อคือถ้าเราเก็บก็คือก็ตั้งแต่เช้ามาเสร็จแล้วก็แพ็คเสร็จปุ๊บตั้งปุ๊บเดี๋ยวรถพอช่วงเย็นรถก็มาวิ่งเข้ากรุงเทพเลย คือการที่เราได้กำไรได้ยอดเงินที่เหลือดีขนาดนี้มันเกิดจากอะไรปัจจัยอะไรบ้างฮะ
มันก็มีหลายอย่างเหมือนกันแหละ
อย่างเรื่องปุ๋ยหนึ่งละ
บางทีเราก็ อย่างเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมอย่างของเรานี่คือหนึ่งราคาถูกอย่างนี้
ครับ แล้วก็
ไม่แพงเหมือนเขา
ก็มันก็แค่อย่างเดียวนะเพราะยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ใช้แรงงานก็คนในพื้นที่
ครับ ครับ
อ๋อแล้วก็ เท่าที่คุยกันนะก็คือปุ๋ยอินทรีย์นี่คือมันดินมันดีแล้วเราก็ไม่ต้องบำรุงบ่อย น้ำปลาลูกค้าที่เรา คือทั้งสองอย่างนะทั้งลูกทั้งยอดเนี่ย
ครับครับ
ลูกค้าเราเขารู้ไหมว่าไร่ของเราเนี่ยเป็นไร่อินทรีย์
อ๋อรู้ครับเพราะว่าเขาเคยขึ้นมาดู
อ๋อเขาขึ้นมาเยี่ยมชมกิจการเราเรียบร้อย
ครับขึ้นมาที่บ้านแล้วก็เขาก็ไปดูไร่ด้วย
อ๋อว่าเขาว่าไงบ้างครับตอนนั้นตอนเข้ามาดู
ครับครับ เขาก็ว่าดีแล้วเขาก็ชอบ
อ่า อืม
เขาก็เลยสั่งของเราประจำไง
อ๋อกลายเป็นลูกค้าประจำกันไปเลย
ครับกลายเป็นลูกค้าประจำไปเลย
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวอันนี้เราตัดขายได้ทั้งปีไหมฮะ
ครับได้ทั้งปีครับ
โอ้ยอย่างนี้มันก็ยั่งยืนแล้วเพราะว่าเราตัดทั้งปีมีลูกค้าประจำ
ครับ
อย่างนี้รายได้เราก็แน่นอนคือมีได้ทั้งปีเลย
ครับก็ได้ทั้งปี
เราเริ่มส่งเสริมเพื่อนบ้านให้ทำเหมือนเราบ้างไหมฮะ
แต่ก็มีนะครับเขาก็เริ่มทำกันเยอะเหมือนกันแหละ
ก็มี โอเคอันนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต้องส่งใช่ไหมฮะต้องไป
ครับส่งต้องส่งเย็นนี้แหละ
งั้นจัดการนะเพราะเหลือไอ้กองเดียวน่าจะเสร็จแล้ว
อ่า
กระบวนการคือไงเอาใส่แล้วชั่งน้ำหนักหรือชั่งน้ำหนักก่อนใส่
เคล็ดลับขุดขุมทรัพย์กับปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลา สนับสนุนโดยปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์ และปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอ ไซโยเต้หรือฟักแม้วนั้นนิยมกินยอด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ไซโยเต้ได้ใบสวย เราก็จะได้ราคาและเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับซื้อมากขึ้น เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ก็คือการบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลา เพราะในปุ๋ยอินทรีย์จากเลือดปลานั้นจะช่วยทำหน้าที่ปรับสมดุลให้ฟักแม้วหรือไซโยเต้มีโครงสร้างพืชที่แข็งแรง ส่งผลให้พืชสามารถปรุงอาหารและไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้ทั่วทุกเซลล์พืช และผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะได้ไซโยเต้หรือฟักแม้วที่มีขนาดใบใหญ่ มีความหนาของเส้นใหญ่และใบสมบูรณ์แข็งแรงครับ ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
ยังอยู่กับขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะครับช่วงที่แล้วเราได้รู้จัก ฟักแม้วที่เป็นแบบยอดแล้วก็วิธีการดูแลไปแล้วนะครับแต่มาแปลงนี้เราจะมารู้จักกันแบบที่เป็นลูกนี่เห็นลูกห้อยอยู่แต่ มันเกิดอะไรขึ้นนะมันทำไมมันแห้งแล้งขนาดนี้โดนใครเอายาอะไรมาพ่นเปล่าทำไมมันเป็นแบบนี้ดูสิ ฮะ ทำไมมันเป็นแบบนี้
อ๋อหน้าแล้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อ๋อนี่คือปกติเหรอ
ครับปกติครับ
อ๋อตกใจใจหายว่าบเลย
อ๋อ
อ๋อนี่คือเหตุการณ์ปกติที่เขาพอถึงหน้าแล้งเขาก็จะทิ้งใบ
ครับ ครับ
หรือว่าเราทิ้งเอง
มันก็คล้ายๆว่าเขาแก่หมดอายุแล้วเขาก็จะกรอบไปอย่างนี้แหละครับ
แล้วไงเราต้องรื้อทิ้งใหม่หมดไหมฮะ
ไม่ครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกขึ้นใหม่เรื่อยๆครับ
อ๋ อนี่คือการทิ้งใบเขาแต่ลูกก็ยังเหลือให้เราได้เก็บอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นะเราต้องเลือกยังไงครับว่าลูกไหนดีไม่ดี
ก็ ที่ลูก โตๆพอสมควรเนี่ยนะครับถ้าเล็กเกินเราก็ไม่เอา
อ๋อประมาณนี้ได้เลย
ครับประมาณนี้ได้
ตกลงมันคือฟักแม้วหรือว่าฝรั่งไร้เมล็ด
<laughs> ฟักแมวครับฟักแมว
<laughs> มันเหมือนเลยอะเหมือนฝรั่งที่ไม่มีเม็ดอะมันจะหน้าตาอย่างนี้เลย น้ำมันเราต้องเอาไปทำอะไรกินเราสามารถ กัดก้วมๆเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
จริงเหรอแล้ว
ครับ
ลูกใหญ่ๆเงี้ยนะ
ครับลูกใหญ่ๆได้ลูกใหญ่ได้ลูกเล็กได้หมดแหละ
ลูก จริงเหรอ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมกล้ากัดกินได้ทันทีเนี่ยเพราะว่าที่นี่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ครับไม่ได้มีการพ่นยาอะไรแล้วก็กัดกินได้เลยหรือเปล่า
ครับครับ
<laughs> แหมก็รู้อยู่แล้ว
ของเราปลอดสารอยู่เลยครับ
โอเคฮะเอาเก็บต่อไม่เสร็จ วิธีการดูแลรักษาเขายากไหมมันจะเหมือนผลไม้ทั่วไปไหมที่จะมีแมลงกวนมีอะไรพวกนี้ฮะ
ก็ยากครับแมลงมันเยอะ
แล้วเราดูแลยังไงครับแก้ไขยังไง
ก็มีฉีดมั่งฉีดยาไล่มั่งก็
<laughs>
น้ำส้มควันไม้ ที่ฉี
อ๋อ
ดยาน้ำส้มควันไม้
ตกใจเห็นบอกฉีดยาอะไรมาผมก็ใจหายวาบเมื่อกี้บอกอินทรีย์แล้วจะกินไปแล้วด้วยเมื่อกี้หัวเราะซะดังเลยอ๋อคือน้ำส้มควันไม้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำเขาเรียกอะไรเป็นกระบวนการของสารอินทรีย์เหมือนกันก็คือทำเองไม่มีมันปลอดภัยเราเห็นอีกอย่างที่ห้อยๆ
โน ครับ ครับครับ อ่า ครับ อ่า
มันคืออะไร ขวด
เด็กขวดไอ้ดักแมงวัน
อ๋อ
ดักแมงวันทอง
หนึ่งข้อสงสัยมากๆเลยพอเข้ามาในแปลงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือตอนที่แปลงที่เก็บยอดเนี่ยปลูกกันแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดิน <laughs> แต่เนี้ยเหมือนองุ่นเลยอะ ปลูกทำไมมันพันธุ์เดียวกันเปล่าฮะ
ก็พันธุ์เดียวกันครับ แต่ว่าเราทำคนละอย่างคือเก็บยอด
อันเดียวกันเลย ครับ
เราก็เอาแค่ตัดได้
ในเมื่อเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ลักษณะปลูกแตกต่างกันสูงกับต่ำแล้วการดูแลแตกต่างกันไหมครับ
ดูแลก็เหมือนกันแหละครับ
อ๋อเหมือนกันก็คือหนึ่งคือไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอยู่แล้วแต่อันนี้อาจจะมีการดูแลผลด้วยการใช้อะไรนะน้ำส้มควันไม้
ครับ ครับ น้ำส้มคนไม้
แล้วก็มีดัก
ที่ดัก
ใช้มีดัก
แมงวันทอง
อ๋อแมงวันทองอย่างเดียว ที่เหลือก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันปุ๋ยจากเลือดปลา
ครับ ปุ๋ยจากเลือดปลาเหมือนกันครับ
ว้ายกำไรบานเต ไม่ <laughs> ต้องดูแลอะไรมาก มันนานไหมครับกว่าที่เราจะเก็บเกี่ยวได้อย่างยอดนี่คือ4วัน1ครั้งและลูกยังไงฮะ
ลูกก็4 วันเหมือนกันครับเพราะหน้าที่มันออกเยอะๆเรา
สูสีกันเลย
ก็เก็บเฉพาะที่ลูกใหญ่
อ่าฮะแล้วมันก็โตไล่กันมา
ครับก็พอดีอีก 3-4 วันก็พอดีได้เก็บอีกได้อีกพอดี
อ๋ออย่างเนื้อที่เนี่ยที่ปลูกนี้ประมาณเท่าไหร่ครับตรงนั้นอะไร8ไร่ใช่ไหมกับยอดตรงนี้
ตรงยอด8 ไร่
และเนี้ยฮะ
ตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่กว่า
โอ้โหแต่ให้ผลผลิตเยอะนะครับเพราะว่า2ไร่เก็บทีเป็นตัน
ๆครับ
โอ้ถึงว่านะลูกมันหนักกว่ายอดเยอะ
ถ้าหน้าฝนก็ได้เยอะนี่ก็ประมาณน่าจะ3 ขีด กะว่า
เออเนาะเพราะลูกมันใหญ่น้ำหนักเยอะก็ไม่จำเป็นต้องปลูกมากนะ <laughs> เพราะเก็บทีก็ได้เป็นตันแล้วแสดงว่าอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์กำไรน่าจะดีกว่ายอด <laughs> แต่ตลาดยังไม่กว้างแต่มีแนวโน้มโตไหมฮะตลาด
ครับน่าจะโตนะ
น่าจะโต
ครับ
เรา
เพราะปีนี้เขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่เอาหมดไม่อั้นเลยที่เขามารับ
แล้วเขาก็ขนส่งไปกรุงเทพ
ครับ
เราก็สบายรับตังค์
รับตังค์ <laughs> ขึ้นรถเสร็จก็รับตังค์เลยพอรถมาส่ง
กลับบ้าน2ลูกเอาไปผัด <laughs> โอเคสบายแล้วเนี่ยเอาเงี้ยอันนี้ไปผัดใช่ไหม
สบาย <laughs>
เพียงแค่เราพัฒนาพื้นที่ของเรารวมถึงปรับปรุงดินให้ดี แล้วก็เลือกพืชพันธุ์ที่เหมาะกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เท่านี้พื้นที่ของเราก็จะกลายเป็นขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินที่สร้างความมั่นคง และก็ยั่งยืนเหมือนกับน้ำปลาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณน้ำปลามากนะครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็สุดท้ายครับสำคัญที่สุดเลยเครื่องมือที่ช่วยให้เกษตรกรของเราก้าวไกลได้อย่างมั่นคงนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลานะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอและผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์นะครับที่เป็นเครื่องมือชั้นดี น้ำปลาก็เอาไปใช้แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินมั่นคงยั่งยืนได้ด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ และความเคลื่อนไหวของรายการของเราจะไปทางไหนไปขุดขุมทรัพย์ที่ไหนขุดไปแล้ว และอยากรู้ว่าขุดกันยังไงนะครับทุกคนสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้รวมถึงดูคลิปย้อนหลังได้นะครับในแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับกดไลค์ได้เลยที่รายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินนะครับเพียงเท่านี้ก็จะติดตามกันได้ทุกวันเลยนะครับส่วนรายการของเราติดตามชมได้นะครับทุกๆวันเสาร์เวลา 4:30 นทางททบ.5วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและก็น้าปลา ลาคุณผู้ชมแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ เดือนไงแสบตาเลย
ติดตามเรื่องราวการขุดขุมทรัพย์กับไม้มงคลโดยกูรูที่เป็นแชมป์ขนุนค่ะคุณผู้ชม
คือขนุนน่ะถ้าผิวสวยอะไรสวยนะครับทรงมันจะสวยนะครับถ้าใช้อินทรีย์สามารถส่งออกต่างประเทศได้คือความหวานมันจะเยอะกว่าปุ๋ยเคมี
อร่อยมาก ติดตามได้นะคะเสาร์นี้ค่ะกับรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินเวลา 4:30 นทางททบ.5 ค่ะ